ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเก้าอี้แบรนด์ Sihoo ครับเป็นหนึ่งในแบรนด์เก้าอี้คุณภาพที่ทำราคาออกมาได้คุ้มค่าที่สุดแบรนด์หนึ่งในตลาดเลยครับโดยในวันนี้เนี่ยพวกเราก็ได้ยกเก้าอี้ Sihoo Cozy มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสเปคนะครับการใช้งานคุ้มเกินราคาแน่นอนครับการันตีนะครับด้วยการติดอันดับเป็นเก้าอี้ขายดีที่สุดใน Amazon ครับพร้อมทั้งยังเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ Sihoo อีกด้วยราคานะครับจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าเก้าอี้รุ่นนี้เนี่ยมันดียังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ซึ่ง Sihoo นะครับเป็นแบรนด์เก้าอี้จากประเทศจีนครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพมาพร้อมกับราคาที่ย่อมเยาครับและที่ mercular ของเราเองนะครับก็มีเก้าอี้สุขภาพนะครับจากแบรนด์นี้เนี่ยมาหลากหลายรุ่นเช่นกันโดยจะมีรุ่นยอดฮิตนะครับที่ขายดีมากๆอย่าง Sihoo Comfy ที่เป็นรุ่นพี่ของเจ้า Cozy รุ่นนี้นะครับแถมยังมีรุ่นอื่นๆนะครับที่น่าสนใจอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่นของ Homey Ace และก็ Melo ครับบอกเลยว่าแต่ละรุ่นนะครับฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยจัดเต็มไม่แพ้กันเลยครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดูเจ้า Sihoo Cozy กันเลยครับ ซึ่งการออกแบบโดยรวมนะครับของเก้าอี้ ergonomic นะเจ้าตัวนี้ครับจะมีความโค้งเว้าครับเข้ารับกับช่วงเอวแล้วก็โอบหลังได้เป็นอย่างดีครับโดยตัวพนักพิงนะครับเขาก็ทำมาจากตะข่ายผ้าที่ระบายอากาศออกมาได้ดีครับซึ่งถ้าเกิดเรานะครับมองเข้าไปดีๆแล้วตัวตะข่ายผ้าของเขาครับก็จะมี detail แล้วก็ลูกเล่นอยู่ครับทำให้ดูดีมากขึ้นไปอีกเหมาะกับสายจัดโต๊ะคอมสายทำงานนะครับหรือจะเป็นสายจัดโต๊ะคอมเล่นเกมนะครับก็ยังเข้ากันได้ดีอยู่นะ มาที่ตัวโครงพนักพิงกันบ้างครับเจ้าตัวนี้นะทำมาจากอลูมิเนียมครับแต่ว่าจะมีหุ้มด้วยไนลอนอีกทีหนึ่งครับที่บริเวณตัวฐานนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมเช่นกันซึ่งช่วงราคานี้นะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยเห็นใครนะครับใช้วัสดุนี้สักเท่าไหร่ครับและการที่เขาเลือกใช้วัสดุแบบนี้นะครับทำให้โครงของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงครับนั่นก็จะทำให้รับน้ำหนักได้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยครับเหมาะสำหรับคนที่มีส่วนสูงนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบจนไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับจะตัวเล็กตัวใหญ่ครับก็นั่งได้สบายแน่นอน ถัดมาครับที่รองคอกันบ้างครับมาพร้อมกับโฟมบุด้วยผ้าครับให้ความรู้สึกที่นุ่มแล้วก็ไม่ย้วยจนเกินไปครับแถมยังมีการเจาะรูนะครับเพื่อเป็นการระบายอากาศแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อนั่งนานๆแล้วแอบรู้สึกว่าอาจจะมีกลิ่นผมอยู่เล็กน้อยครับ ในส่วนของตัวเบาะนั่งนะครับก็ค่อนข้างหนาแน่นนุ่มสบายเลยทีเดียวนะ เพราะว่าทางแบรนด์นะครับเขาเลือกใช้วัสดุจากโฟมเนี่ยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ประกอบกับการออกแบบนะครับของตัวเบาะที่ทำร่องมาให้เป็นแบบว่า W shape แบบนี้ ที่จะเว้ารับนะครับเวลานั่งเนี่ยพอดีเลยทำให้นั่งได้สบายมากๆ บวกกับตัวเบาะนะครับจะมีความกว้างสำหรับคนที่ตัวสูงหน่อยก็ถือว่านั่งได้เต็มนะครับ อาจจะมีพื้นที่เหลืออยู่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ถัดมาส่วนนี้ครับที่วางแขนครับจะมีความเด้งไม่ได้นุ่มจนหายครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระด้างจนแข็งเกินไปครับอยู่ในระดับที่สบายๆกำลังพอดีครับซึ่งถ้าเกิดเข้ามาดูดีๆนะครับเขาก็จะมีทำร่องนะครับไว้สำหรับวางแขนนั่นเองก็จากที่ได้ลองวางก็รู้สึกว่าเออมันกระชับพอดีนะครับสบายทีเดียว และถัดลงไปอีกนะครับก็จะมาถึงส่วนของล้อกันบ้างครับซึ่งเขาจะมีสีขาวแซมเข้ามานะอันนี้ก็เหมือนเป็นการเพิ่ม detail แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจากที่เราได้เอามาลองนั่งแล้วก็เลื่อนๆไปมาเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างเงียบแล้วก็ไม่ได้ทำให้พื้นเนี่ยเป็นรอยอีกด้วยนะก็ถือว่าโอเคทำออกมาได้ดีคุ้มค่ากับราคานะครับโดยรวมแล้วก็จัดว่าสำหรับเก้าอี้รุ่นนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยแหละสำหรับคนที่มีช่วงงบนะครับอยู่ในราคาประมาณนี้แต่ได้วัสดุนะครับแล้วก็ดีไซน์ที่ดูดีเกินราคาไปพอสมควรครับ ในด้านการปรับของเจ้ารุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับนั่นคือที่รองคอครับในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับได้ทั้งองศาและความสูงโดยจะมาเป็นแบบตัวล็อกนะครับสามารถปรับได้หลายระดับปรับความสูงได้สูงสุดถึงสิบเซนติเมตรครับพนักพิงปรับล็อกของเขานะครับก็เอนได้สามระดับครับโดยคันโยกนะครับจะอยู่ทางด้านขวาของตัวเก้าอี้เอนได้สูงสุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกองศาปรับเอนได้ง่ายครับใช้แรงไม่ต้องเยอะหรือถ้าเกิดใครอยากจะปรับความหนืดนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับได้ที่ตัวแกนหมุนนะครับอยู่ตรงใต้เก้าอี้นี่เองเรียกได้ว่านอกจากจะเอามานั่งทำงานนะครับยังจะปรับเอนนอนพักสายตาเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยครับ ต่อมาจุดที่ชอบครับก็คงหนีไม่พ้น lumbar support ครับที่ทำออกมานะครับแต่ค่อนข้างดีเลยสามารถปรับระดับนะได้ทั้งระดับความตื้นความลึกแล้วก็ความสูงครับจุดนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นในเก้าอี้ช่วงงบราคา ห้าพัน บาทสักเท่าไหร่ซึ่งพอเขาเพิ่มฟีเจอร์นี้เข้ามานะครับทำให้เก้าอี้รุ่นนี้น่าสนใจขึ้นมาเยอะเลย ส่วนความสูงของเก้าอี้รุ่นนี้นะครับก็ปรับได้ smooth ครับเป็นโช้คแก๊สเมื่อลองใช้งานดูแล้วนะบอกเลยว่า feeling ตอนปรับนะครับก็ทำได้ smooth มากๆไม่มีส่วนไหนที่รู้สึกว่าจะติดขัดอะไรเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปเทียบกับเก้าอี้นะครับที่อยู่ใน range ราคาประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ได้เลยโดยตัววัสดุนะครับอย่างโครงเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับแล้วก็มีการออกแบบนะครับวัสดุเนี่ยคล้ายกันครับอย่างตัว lumbar support ครับก็สามารถที่จะปรับความลึกความสูงเนี่ยได้เหมือนกันอีกด้วยเจนก็เล่าฝั่งของเจนไปแล้วนะครับแต่หลายๆคนครับสรีระเนี่ยไม่เหมือนกันพวกเราก็ลองถามความรู้สึกจากเพื่อนๆดูนะครับว่าลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยครับ
ความสบายตัวนี้สำหรับผมรู้สึกได้เลยว่าตัวนี้แบบว่าตอบโจทย์ในสรีระของผมมากๆครับทั้งเบาะก็ใหญ่ดูแล้วระบายความร้อนได้ดีเพราะว่าเป็นผ้า
ถือว่าโอเคนะแต่ยังรู้สึกว่าตรงนี้เหลือๆเพราะว่ามันไม่โดนหลังช่วงนี้เท่าไหร่
วัสดุมันแบบโอเคแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันกองแกงการนั่งมันยังแบบมั่นคงอยู่ข้างหลังมันก็ปรับแล้วมันแบบอ่าพอดีกับหลังฐานของเก้าอี้อ่ะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
หลังนี่เขาสามารถปรับดันเข้าดันออกได้ปรับสูงต่ำได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับขึ้นลงได้แล้วตัวสูงกว่าผมเนี่ยข้างในสบายเลย
ส่วนที่ชอบอย่างแรกเลยนะครับที่วางแขนมีความ curve เพื่อรองรับล็อกแขนของเราเจ้าเบาะตัวนี้นิ่มตัว lumbar ที่สามารถดันเข้าดันออกได้แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้อีก
ชอบอันนี้ อันนี้ปรับอย่างนี้ได้ ปรับอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ดู support ตรงช่วงคอดี
เบาะมันนุ่มแล้วก็แบบทำมาเป็น curve ทำให้นั่งแล้วสบาย
ความกว้างของเบาะอ่ะพอดีกับตัวเราก็รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันพอดีแบบพอดีกับลำตัวของเราอ่ะไม่ต้องแบบกางออกหรือแบบหุบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาสรุปกันเลยนะครับ หากใครที่กำลังมองหาเก้าอี้สุขภาพนะครับ ที่มีงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน หกพัน เนี่ย ผมว่าเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ด้วยวัสดุต่างๆนะครับที่ให้มาพรีเมียมเกินราคาครับ จุดการปรับเก้าอี้ก็ปรับได้หลากหลายครับ ในการใช้งานช่วงแรกนะครับ อาจจะต้องมีการปรับตัวอยู่ประมาณนึงครับ พอนั่งไปสักพักจะรู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสบายขึ้นมาเยอะมากครับ แต่ยังไงนะครับก็ยังมีส่วนที่เป็นข้อสังเกตและก็น่าเสียดายมากๆครับ นั่นก็คือจุดที่วางแขนนะครับ จะปรับได้แค่ขึ้นลงเท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาทำมาเป็นแบบปรับ สาม ดี นะครับ ผมว่าตัวนี้จะน่าสนใจขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจเก้าอี้ Sihoo นะครับ พวกเราก็ได้ทิ้งลิงก์รายละเอียดนะครับ ไว้ที่ช่อง description ด้านล่าง สามารถเลื่อนลงไปดูได้อยู่ใต้คลิปนะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา mercular ด้วยนะ สำหรับวันนี้ครับ ผมพี่เจนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular ครับ สวัสดีครับ